อัปเดตรถสวยอีกหนึ่งคันค่ะพี่ๆขา Civic FC ปี สองพันสิบเก้า นะคะพี่ๆใครกำลังมองหารถ Civic FC อยู่นะคันนี้บอกเลยสภาพโคตรดีเจ้าของแค่มือเดียวนะคะใครที่กำลังชอบนะคะแล้วศึกษาอยู่กำลังตัดสินใจอยู่อยากใช้รถในปีใหม่คันนี้ฟรีดาวน์ได้ด้วยผ่อนเริ่มต้นในเรทฟรีดาวน์ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าร้อย เท่านั้นเองใครสนใจสอบถามรายละเอียดทักได้เลยหรือนะคะแอดไลน์บ้านเขียวแอดมาได้เลยเบอร์ที่ให้ไว้ด้านล่างดูคลิปให้จบสภาพโคตรดีคันนี้ปี สองพันสิบเก้า ไมล์แค่แสนต้นนะคะไมล์แค่แสนเดียวใครสนใจนะราคาดีด้วย ห้าแสนนะคะ แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะพี่ๆคะจัดไฟแนนซ์ยอดจัดได้ล้นๆเลยใครสนใจนะดูคลิปให้จบแล้วสอบถามรายละเอียดเข้ามาได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอิ๋วรวมรถมือสองเกรด เอ ค่ะวันนี้เจอเจอกันอีกหนึ่งครั้งนะคะสำหรับสาวก Honda เรามาอัปเดตกันหน่อยนะคะมาในช่วงค่ำพี่ๆค่ะสนใจไหมคะสนใจ Civic FC ไหมคะวันนี้จัดมาอีกหนึ่งคันค่ะสีขาวมุกมาอัปเดตหลังปรับสภาพแล้วค่ะใครนะคะที่กำลังมองหารถใช้งานชอบรถเท่ๆนะคะรถสไตล์ลูกคุณหนูแบบนี้นะคะจัดมาเลยคันนี้สภาพโคตรดีสภาพโคตรสวยนะคะพี่ดูนะคะโครงสร้างแท้แน่นอนเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แม็กเงาเงาปัดเงามาให้เรียบร้อยแบบนี้นะคะพี่ดูนะคะ สภาพไม่ได้ขี้เหร่เลยนะคะแล้วก็ได้ปี สองพันสิบเก้า ด้วยไมล์แท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไมล์เพียงแสนเดียวนะคะถ้าสนใจนะพี่ดูเลยนะคะดูสภาพภายนอกให้จบเลยภายในนะคะทักเข้ามานะคะถ้าอยากเห็นภายในพี่ทักเข้ามาเบอร์ที่ให้ไว้ด้านล่างนะคะเบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้หรือโทรได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่ต้องเกรงใจนะคะอิ๋วทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงพี่ขาขอแค่เสียงโทรศัพท์ดังนะคะรับได้ตลอดพี่ดูสิอันนี้นะคะวันนี้เรามารีวิวให้เห็นนะคะหลังปรับสภาพแล้วนะคะพี่ขาเก็บสีรายละเอียดเล็กน้อยนะคะไม่มีนะคะที่แบบว่าปรับชนยับมาอะไรเงี้ยพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำเราไม่รับแน่นอนค่ะคันนี้นะคะใครได้ไปถือว่าไม่ขี้เหร่นะคะเจ้าของเดิมไม่ค่อยได้ใช้นะคันนี้ ก็เลยนะคะเอามานะคะเอามาขายเอามาขายเพื่อที่จะให้คนที่นะคะชอบนะคะได้นะคะรับแล้วก็ได้รถสวยๆส่งต่อไปใช้งานนะคะพี่ๆขานะคะบอกเลยใครได้ไปไม่เสียใจคันนี้สามารถจัดไฟแนนซ์ได้ล้นๆเลยนะคะฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นในเรทประมาณหมื่นกับ ห้าพัน บาทเท่านั้น หมื่นหมื่นห้าร้อยบาทเท่านั้นเองโทษทีค่ะนะคะแล้วก็นะคะใครที่ตอนนี้นะคะไม่ได้มีปัญหาเรื่องเครดิตพี่ขาบัตรประชาชนใบเดียวสามารถนะคะรับน้องกลับบ้านไปส่งงวดได้เลยนะคะโบนัสออกปีใหม่บอกว่าจะรอแค่โบนัสออกในปีใหม่แล้วถึงหาซื้อพี่บอกเลยค่ะมารับกับเราก่อนนะคะยังไม่ต้องใช้เงินนะคะ พี่เริ่มใช้เงินก็ช่วงปีใหม่นั่นแหละที่โบนัสออกนั่นแหละถึงจะเริ่มได้จ่ายงวดแต่ตอนนี้เอาไปขับก่อนค่ะ อ่าสี่สิบห้าวันหกสิบวันนะคะขึ้นอยู่กับดิวที่พี่รับแต่บอกเลยนะคะที่นี่นะรถสวยแล้วก็มาไวไปไวเมื่อเช้าปล่อยไปเป็นสิบคันเลยนะคะเพราะฉะนั้นนะคะรถสเปคแบบนี้พี่ขาถ้าเห็นแล้วนะคะไม่ต้องไม่ต้องคิดเยอะไม่ต้องคิดนานปรึกษาครอบครัวกันให้เรียบร้อยทักมาเลยค่ะบอกแล้วนะคะคันนี้นะคะถ้าพี่ๆได้ไปนะหรือมาเจอนะคะมาเจอน้องตัวจริงนะพี่ขารับรองโคตรสวยแล้วพี่จะถูกใจสุดๆเลยมาดูได้นะคะบริษัทตั้งอยู่มีนบุรีนะคะนะอ่าถนนนะคะเสรีไทยหกสิบแปดแยกหนึ่งหรือโทรมาก็ได้เดี๋ยวอยู่แชร์โลให้นะคะพี่ดูสภาพดินะคะดูไฟหน้านะคะไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์พี่ขานะคะ daytime เส้นสวยนะคะใช้งานได้ปกติพี่ดูหน้าเขานะคะอ่ากระจังหน้านะคะไม่ได้ขี้ริ้วไม่ได้ขี้เหร่นะคะทะเบียนเก้ากไก่สรสี่หกศูนย์เจ็ดแปดทะเบียนนี้สั่งทะเบียนนี้จองทะเบียนนี้ได้ทะเบียนนี้นะคะคิ้วไฟตัดหมอกนะคะตัดมาให้แล้วเรียบร้อยไฟตัดหมอกคู่หน้าใช้งานได้ปกติมีมาให้เขาพบจากโรงงานออปชั่นบอกเลยว่าเต็มแน่นอนคันนี้เบาะหนังแท้จากโรงงาน หนึ่งจุดแปด ตัว อี แอล ค่ะคันนี้ตัวท็อปนะคะพี่ขาปี สองพันสิบเก้า นะคะสภาพโคตรดีสภาพโคตรเดิมตัวนี้เป็นตัว C นะคะ ที่เขาเรียกว่า Civic FC กันนั่นแหละพี่ๆขานะคะลูกหลานใครนะคะที่ชอบนะคะที่กำลังมองหาพี่ขาออกห้างป้ายแดงคันนี้ล้านนะคะออกห้างป้ายแดงคันนี้นะตีกลมๆเลยค่ะเหยียบล้านนะคะใครสนใจนะสอบถามได้มาเลยอ่าสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะหรือนะคะใครนะคะที่กำลังอยากแบบว่าตัดสินใจนะจะชอบรุ่นนี้ดีหรือจะชอบรุ่นไหนดีพี่ลองเอาไปเปรียบเทียบดูสเปคพี่ๆรู้อยู่แล้วพี่ๆทราบอยู่แล้วคนจะซื้อรถเนาะมันต้องมีการศึกษาสเปคเป็นเรื่องธรรมดาแต่นี่วันนี้นะคะคลิปนี้นะคะเรามารีวิวความเดิมนะคะเรามารีวิวความเดิมพี่ดูไฟท้ายสิไม่ได้ขี้เหร่เลยนะคะสภาพอย่างกริบเลยนะคะไม่มีนะคะรอยร้าวนะคะหรือนะคะรอยเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่มีรอยแตกรอยร้าวรอยงาหรือว่าไม่มีไอน้ำไม่มีคราบใดๆทั้งสิ้นนะคะเครื่องยนต์ i วี Tech แล้วเรียบร้อยค่ะพี่ขาเซ็นเซอร์นะคะเซ็นเซอร์มีมาให้กล้องถอยมีมาพร้อมนะคะไม่ต้องห่วงเลยนะคะหน้าจอแบบนะคะทัชสกรีนแล้วค่ะคันนี้เส้น เส้นไฟไล่ฝ้านะคะสามารถใช้งานได้ปกติพี่ดูด้านบนสิไม่ได้ขี้เหร่นะคะนะคะไม่มีพลิกคว่ำชนน้ำจนชนหนักจมน้ำเรียบร้อยไม่มีนะคะอันนี้เช็คมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะพี่ขาเครื่องเบนซินนะคะคันนี้เครื่องเบนซินนะคะไม่ใช่ดีเซลเด้อนะคะบางทีสับสนกันในหลายรุ่นหลายคนค่ะนะคะถ้าคันนี้นะคะตรงตรงปก โดนอกโดนใจพี่ๆแล้วนะคะหรือใครที่กำลังชอบนะคะกำลังจะมองหานะคะกำลังมองหารถใช้งานให้ลูกให้หลานนะคะพี่ขาความปลอดภัยเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะนะคะทุกวันนี้ความปลอดภัยเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะนะคะร่างกายเราปลอดภัยพี่ขาหาเงินได้เป็นสิบล้านยี่สิบล้านการจะซื้อรถคันหนึ่งทุกวันนี้มันไม่ได้ยากค่ะนะคะเอกสารก็ง่ายๆเลยตามอาชีพที่เรามีอยู่อยู่จังหวัดไหนนะคะซื้อได้เจ้าหน้าที่ไปหาพี่ถึงหน้าบ้าน นะคะ ดูแลเรื่องเอกสารให้พี่ถึงหน้าบ้านเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเลยนะคะ ไม่ต้องห่วงว่าจะต้องมารับรถรถสไลด์ก็มีบริการค่ะ ไปได้เหนือใต้ออกตกไปได้หมดขอแค่พี่โทรมาทักมาสอบถามรายละเอียดได้เลยนะคะ สอบถามรายละเอียดกันเข้ามานะคะ ถ้าสนใจแล้วนะคะ ทักเข้ามานะคะ สอบถามกันก่อนใครนะคะ ที่มีปัญหาเรื่องเครดิตติดแบล็คลิสต์บูโรนะคะ หรือมีการปิดไปแล้วนะคะ พี่ขาสอบถามกันเข้ามาก่อนปรึกษากันได้นะคะ เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้ โทรได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ไม่ต้องเกรงใจกันนะคะ เบอร์ที่ให้ไว้ add ไลน์ได้ทักมาได้ตลอดนะคะ ถ้าชอบแล้วนะคะ สนใจแล้วสอบถามรายละเอียดค่างวด หรือนะคะจะซื้อสดก็ยินดีนะคะ พี่ๆค่ะบอกเลยรถที่นี่นะคะ มีการรับประกันมีการ warranty นะคะ มีการตรวจสอบนะคะ เช็คสภาพนะคะ จากบริษัทชั้นนำในการตรวจสภาพรถไม่ต้องไม่ต้องเกรงใจ ไม่ต้องเอ่อรอว่าเช้าก่อนค่อยทัก เห็นเห็นตอนไหนอยากทักตอนไหนทักมาได้เลย ไม่ต้องเกรงใจค่ะ ยินดีบริการยินดีให้คำปรึกษานะคะ ไม่ซื้อไม่ว่าไม่เป็นไร โอเคไหมคะ เพราะฉะนั้นนะคะ คลิปนี้นะคะขอฝากไปด้วยนะคะ ช่องอิ๋วรวมรถมือสองเกรด A สามารถฟรีดาวน์ได้ทุกคัน แล้วฝากอีกหนึ่งช่องนะคะ ช่องอิ๋วกระบะมือสองเพชรยนต์ค่ะสองช่องนี้นะคะ รวมรถสวยๆเกรด A ที่สามารถฟรีดาวน์ได้ออกได้ง่าย ๆ ไปที่ไหนไม่จบมาที่นี่อาจจะจบก็ได้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า อี พี หน้าสวัสดีค่ะ